สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ FC ครับ เบนซ์ C200 คอมเพรสเซอร์ปี 2011 มาแล้วนะครับ ราคาถูกมากๆเลย น่าเล่นมากๆนะครับ กับราคาเงินสด 359,000 บาท ไม่มีอีกแล้วนะครับ คุณได้เบนซ์คันนี้ไปครอบครองแน่นอนนะครับ โอนได้1,000,000%ครับ ไม่บวก VAT 7%เลย ราคาเงินสดราคานี้นะ ส่วนจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตลูกค้าเลย ใครสนใจเบนซ์ศูนย์ประวัติเบนซ์ไทยแลนด์ต้องคันนี้นะ งามๆมากๆครับ ภายในภายนอกนี่สวยกริบเลยนะฮะ โอ้โห รถปี 11 เนี่ยยังงามๆอยู่นะครับ ขับได้ดูดี หรูหรามีระดับนะฮะเพื่อนๆ ความฝันใครหลายๆคนอยากได้ Mercedes-Benz เนี่ยสักคันหนึ่ง คันนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ราคาผมบอกว่าจับต้องได้นะครับ ไม่แรงจนเกินไป แล้วก็ถูกที่สุดในตลาดเลย ไปเช็ค ไปค้น ไปหาได้เลยนะครับ ขับดีมากๆครับ เกียร์ลื่นๆนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยกับเบนซ์ C200 คันนี้ ปี 2011 ครับ ใครสนใจวิ่งมาไม่เยอะนะ วิ่งมา 150,000 กว่ากิโลเอง รีบเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรารถเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้เองนะครับ รถบ้านแท้ๆจากลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจจองเพียง 3,000 บาทครับ กับรถคันนี้ หรือว่ามาดูมาแวะมาชมมาทดลองขับ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ต่างจังหวัดโอนจองได้เลยนะครับ หรือว่านัดหมายการมาดูรถก็รีบๆหน่อยนะ เดี๋ยวไปนะครับ ปกติในช่องของเราเนี่ยเบนซ์ไม่ว่าจะเป็นราคาแสนกว่าบาทนะครับ ราคา 500,000 กว่าหรือว่า 7-8 แสนเนี่ยมาแป๊บเดียวไปครับ มาแป๊บเดียวไปครับ ไม่เกิน 1 สัปดาห์ก็หมดนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ไปดูรถไปเช็ครถไปทดลองขับครับ ราคาจับต้องได้จัดง่ายๆ สบายๆ ประหยัดเงินไปหลายล้านแล้วนะครับผม ตอนเป็นป้ายแดงก็ 2 ล้านกว่านะเพื่อนๆ วันนี้เหลือ 359,000 บาทเอง 0885845375 นะครับ ขอคนพร้อมโทรมานะ